สวัสดีค่ะสวนผสมนครเพียสองนะคะ วันนี้แม่อ้อยก็มีเวลาว่างนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาทุกคนมาตอนกิ่งฝรั่งเนาะ แต่ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเตรียมถุงแล้วก็ขุยมะพร้าวก่อนนะคะ เราก็ต้องเอาขุยมะพร้าวใส่ในถุงก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไง ค่ะ แล้วก็เอาถุงขุยมะพร้าวนะคะ ใส่ในถุง บีบน้ำออกให้หมาดนะคะ เอาหมาดๆแล้วบีบน้ำออก แล้วก็เราก็ยัดเข้าไปในถุงเลยนะคะ กดให้แน่นเลยนะคะ กดให้แน่นพอประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เหลือที่ให้เราพอมัดได้นะคะ แล้วเราก็ใส่อีกนิดนึง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใช้ยางหนังยางมัดนะคะ มัดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จไปอันนึงแล้ว เราไม่ต้องใส่ให้มันแน่นมากนะคะ ให้มันหลวมๆพอมีเนื้อที่บ้าง เพราะว่าถ้าเราใส่แน่นมากเนี่ย เวลาเรากรีดถุงแล้วเราไปมัดเนี่ย มันจะแตกนะคะ ถุงมันจะแตก เดี๋ยวแม่อ้อยทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็บีบน้ำออก ให้มันหมาดๆแล้วเราก็กด กดลงไป แล้วยัดลงไปค่ะ กดลงไปค่ะ กดลงไปไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็มัด นี่ค่ะ ง่ายไหมคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอตัวทำก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการตอนกิ่งเนี่ย เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาไปดูอีกทีนึงนะคะ
นี่นะคะ อุปกรณ์ในการตอนกิ่งก็จะมีขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราที่เราใส่ถุงไว้แล้วนะคะ อันนี้แช่ไว้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ถุงเนาะบีบบีบให้หมาดนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาไปไปตัดตรงขอบเปลือกมันออกนะคะ แล้วก็มีมีดเอาไว้ขูดนะคะ ขูดเอาเนื้อเยื่อนะคะ ออกจากออกบางๆออกเพื่อที่จะให้รากเขาแทงได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีเชือกฟางนะคะ ที่เอาไว้สำหรับ สำหรับมัด ถุงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนการตอนกิ่งมีอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนการตอนกิ่งนะคะ ก็จะมี เราก็จะเลือกกิ่งนะคะ กิ่งที่มันสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป ไม่อ่อนอ่อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็เอ่อ เราก็จะเด็ดใบออกนะคะ เวลาเราตอนเราจะตอนแบบ ตรงใกล้ข้อกิ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เอ่อรากเขาเดินดีเนาะ เราก็จะเอากรรไกรนะคะ ตัดเลยค่ะ หมุนนะคะ หมุนรอบ อย่าทำแรงนะคะ ทำเบาๆนะคะ อันนี้มันแตกละ เราต้องทำตรงนี้ นี่นะคะ ประมาณสองเซนนะคะ ประมาณสองเซน แล้วเราก็กรีดนะคะ เอาเปลือกออกนะคะ ถ้าสมมุติว่ากิ่งที่เขาพร้อมที่จะตอนเนี่ยค่ะ เปลือกมันจะลอกออกง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ จะหลุดออกง่ายเลย อันนี้คือกิ่งที่พอดีนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราตัดออกแล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะขูดค่ะ ขูดเอาเนื้อเยื่อออกนะคะ นี่นะ ขูดเอาเยื่อออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มา ทำการผ่านี่นะคะ ผ่าครึ่งเลยค่ะ กรีดครึ่ง กรีดครึ่งแล้วเราก็แงะนะคะ แงะให้เป็นร่องนะคะ แงะให้เป็นร่อง กดลงไปค่ะ กดลงไป กดลงไปนะคะ แล้วเราก็เตรียมเชือกไว้ค่ะ เชือกอันนี้ไม่เอาอันใหญ่เลยนะ นะคะ พอเราได้เชือกแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาหุ้ม หุ้มตรงนี้นะคะ หุ้มให้มิดเลยนะคะ กดให้มิดเลยค่ะ แล้วเราก็ ทำการมัด มัดเราก็ดึงนะคะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ ดึงให้แน่นเลย แล้วก็ผูกเชือก ค่ะ นะคะ แล้วก็ทำการมัด มัดให้แน่นเลยค่ะ
โอ้ยน้ำหยดด้วย
แล้วเราก็ผูกเชือก
ค่ะ อันนี้ก็เสร็จไออันหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่อ้อยจะให้ทำให้ดูอีกอันหนึ่งเนาะ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะใกล้ๆ อันนี้เราเลือกกิ่งใหญ่เนาะ เราเลือกกิ่งใหญ่ เพราะว่าแม่อ้อยอยากได้กิ่งนี้นะคะ แม่ก็เลือกกิ่งใหญ่นี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำการตัด หมุนนะคะ หมุนให้รอบ ประมาณสอง ประมาณสองเซนนะคะ
มันคือการวัดแม่
สองเซนนะคะ แล้วก็เอามีดกรีดค่ะ กรีด เห็นไหมคะ นี่ มันก็จะ ถ้าเขา ถ้า ถ้ามันไม่แก่มากหรือไม่อ่อนมากเนี่ย เขาก็จะ ถ้ามันอ่อนมากเราจะแกะเปลือกนี้ไม่ออกนะคะ แต่ถ้ามันแก่มากเนี่ย มันก็จะ มันก็จะ มันก็จะเป็นไอเปลือกใหญ่ ตรงนี้มันจะหนาๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็ขูดเหมือนเดิมนะคะ ขูดเอาเยื่อมันออก นะคะ ขูดเอาเยื่อมันออก เพื่อที่จะให้รากมันงอกนะคะ
ตอนกิ่ง
เห็นไหมคะ เอาเยื่อมันออก แล้วก็เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ผ่า ผ่าแล้วเราก็
ก็นี้
ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เนี่ยทำเป็นร่องให้มันลึกๆ แล้วก็ใส่เลยค่ะ นี่แล้วเราก็ใส่ เราต้องตัดเชือกฟางมาให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มัด ให้แน่นนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการที่แม่อ้อยตอนกิ่งนะคะ ยังไงก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่อ้อยนะคะ ก็คือถ้าใครไม่เข้าใจในขั้นตอนไหนของการตอนกิ่งก็คอมเมนต์มาถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าขั้นตอนการทำยังไง ใครอยากจะใช้น้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ต้นไม้ค่อนข้างออกรากได้ง่าย เราไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ ประมาณเดือนเดือนครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราก ฝรั่งของเราเนี่ยจะยาวแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้แม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ